สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับดวงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีกุมซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันที่สิบสี่มีนาคมนะครับเป็นพลังดวงโดยรวมๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับให้มีความมั่นคงมั่งมีสีสุขนะครับให้เกิดขึ้นจริงกับคำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมนะครับ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนนี้นะครับพลังดวงจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับโดยภาพรวมๆทั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้เมตตาสื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้เปิดอ่าน พอได้รู้แนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกุมที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิดขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับว่า จะเป็นในลักษณะใดขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะ ความเป็นตัวตนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับได้รับชัยชนะนะครับในทิศทางที่ดีนะครับก็เมื่อกี้ไพ่ก็พยายามจะ ฉีกออกมานะครับเมื่อกี้ก็อัศวินถือไม้เท้านะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของการที่ท่านมีพลังมีการทุ่มเทนะครับในการที่พัฒนาทั้งในเชิงความคิดความอ่านไอเดียหลากหลายมากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้เปิดออกมานะครับเมื่อกี้ก็เพียงแต่ ออกมาให้เห็นนะครับก็แล้วก็เปิดไพ่ออกมาใบแรกก็บ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับที่ได้รับสนับสนุนในทิศทางที่ดีที่ท่านทุ่มเทเปลี่ยนพยายามมาในสถานการณ์ต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นได้รับชัยชนะในความสำเร็จและก็เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดเส้นทางของการเดินทางของความสำเร็จนั้นก็ได้รับการสนับสนุนตลอดเส้นทางนะครับอย่างอบอุ่นก็ทำให้ ท่านสามารถดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับอนาคตที่มีความสดใส ความรู้ความสามารถของท่านนะครับจะนำพาสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างสดใสนะครับ The Hermit นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสร้างโอกาสของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับจากความสำเร็จจากชัยชนะนี้นะครับดึงดูดทรัพย์สินเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็ทำให้ชีวิตสดใสเดินทางด้วยความแจ่มชื่นเบิกบานนะครับอะไรที่เป็นปัญหาต่างๆนะครับจะถูกเคลียร์ราบรื่นปลอดภัยในทิศทางที่ดีห้าดาบนะครับอะไรที่เป็นสภาวะทางสังคมก็ตามนะครับ จะสู่ความสงบในทิศทางที่ดีและก็ได้รับการสนับสนุนนะครับให้เดินหน้าอย่างมั่นคงอย่างแข็งแรงสู่เส้นทางของการฟื้นฟูกับสภาวะปัญหาต่างๆนั้นที่สงบลงไปนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเติมเต็มแล้วก็จะทำให้ท่านนั้นดึงดูดอะไรเข้ามามากมายนะครับในช่วงนี้มีงานเข้ามาเยอะนะครับถ้าไกลก่อนหน้านี้การงานไม่เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับงานน้อยบ้างอะไรบ้างก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดสภาวะทางการเงิน ไม่ปฏิติประต่ออะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น สู่ความราบรื่นปลอดภัยในทิศทางที่ดีแล้วก็ดึงดูดงานเข้ามามากมายออเดอร์เข้ามาเยอะนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับผลตอบแทนเข้ามาด้วยความเนืองนองนะครับก็ทำให้ ครอบครัวนั้นได้รับการดูแลด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีแม้นบางท่านจะมีภาระ หน้าที่รับผิดชอบในการดูแลในครอบครัวก็ตามนะครับแล้วก็มีงานให้ จัดการมากมายแปดเหรียญนะครับที่เพิ่มระดับคุณภาพประสิทธิภาพขยันมากขึ้นนะครับก็ธรรมดาเมื่องานก็มาเยอะมาออเดอร์เข้ามามากมายนะครับก็ต้องขยันเป็นธรรมดานะครับเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ให้ทันกับออเดอร์ผลิตให้ทันให้บริการให้ทันกับการผู้มาใช้บริการต่างๆนะครับก็แล้วก็ความรีบเร่งความรีบทำให้ทันกับเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้รีบแบบทำงานแบบขอผ่านไปทีไม่ได้ทำงานแบบผักชีโรยหน้านะครับก็ทำงานแบบทุ่มเทด้วยความใส่ใจพัฒนาในรายละเอียดต่างๆนะครับเพิ่มเติมคุณภาพที่จะทำให้ได้รับการเชื่อถือได้รับความนิยมได้รับความศรัทธาในทิศทางที่มั่นคงนะครับก็เรียกว่าเมื่อนำสินค้าไปใช้แล้วหรือใช้บริการไปแล้วก็จะย้อนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาใช้บริการมาซื้อสินค้าอะไรใหม่ก็เรียกว่าด้วยคุณภาพที่ดีเป็นที่ข่าวขานเลื่องลือนะครับก็ทำให้ท่านยกระดับความเติบโตอะไรที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้นะครับจะทำให้ถูก เคลียร์ออกไปแล้วก็ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอย่างคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็จะได้รับข่าวดีในช่วงนี้นะครับที่มีเข้ามาให้ท่านเริ่มต้นมีอาชีพมีรายได้รายรับต่อไปในทิศทางที่งอกงามนะครับสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนี่ครับไปแบบนี้นะครับที่พยายามจะดีดออกมาตอนที่เมื่อกี้นะครับหลังจากอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ก็ไม่เปิดออกมานะครับแล้วก็ในที่สุดก็ ออกมาจนได้แล้วก็ออกมาในเรือนของปัตตานี้นะครับก็เรียกว่าท่านได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับใครที่มีคู่รักคู่ครองคู่ชีวิตหรือคนคบอยู่ก็ตามนะครับท่านจะมีพลังนะครับจากคนรักจากความรักก็มาเป็นพลังเสริมพลังจิตใจพลังร่างกายนะครับให้ชาวราศีกุมนั้นมีพลังนะครับมีความคิดหลากหลายด้วยไอเดียที่เยอะแยะนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นบริหารจัดการในสถานการณ์ต่างๆเดินหน้าพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องนะครับอะไรที่เป็นปัญหาก็ถูกคลี่คลายถูกจัดการให้ราบรื่นปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้ท่านมีพลังประดุจดังแรงม้านะครับที่ หลายๆแรงม้าเข้ามาเป็นพลังขับเคลื่อนนะครับทำให้ท่านเรียกว่ามีพลังเลือดสูบฉีดในทิศทางที่ดีนะครับมีความกระตือรือร้นในการที่จะบริหารในการจัดการในสภาวะของการดูแลการงานธุรกิจของท่านนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วสำเร็จปลอดภัยแล้วก็สู่เส้นทางของการเติบโตนะครับในเรื่องของความคิดความอ่านหลากหลายเทคนิคไอเดียนะครับบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปอบรมสัมมนาในเชิงวิชาการอะไรเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ดีๆที่มีการเดินทางไปอบรมสัมมนาในเชิงเรียกว่าผสมกับการท่องเที่ยวเข้ามาได้ด้วยนะครับซึ่งมีโอกาสนำพาครอบครัวเข้าไป ในกิจกรรมใน การอบรมสัมมนานั้นได้ด้วยนะครับก็เป็นช่วงของ สร้างความเติบโตในทิศทางที่ดีที่สนับสนุนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงเดอะมูนนะครับขึ้นมาในเรื่องของ มรณะนะครับอันนี้ชาวราศีกุมอาจจะต้อง พิจารณาอย่างรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของ ถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับการที่ท่านจะทำอะไรก็ตามนะครับในการที่จะขยับขยายการลงทุนอะไรต่างๆนะครับถ้าเป็นถิ่นแดนไกลแล้วก็ไม่มีความชัดเจนนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างไตร่ตรองทั้งใช้ทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็ตั้งเส้นสัมผัสของท่านนะครับมา คลี่คลายมา ดูแลก็จะทำให้ท่านนั้นสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มและก็คลายสภาวะของอะไรที่จะเป็นผลลบๆออกไปนะครับแล้วก็จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นที่จะทำให้ท่านนั้นดึงดูดงานเข้ามามากมายสู่ความรุ่งเรืองเติบโตนะครับพลังแห่งความสดใสนะครับเดอะฟูขึ้นมานะครับถ้าใครมีความขุ่นข้องหมองมัวนะครับในสภาวะอะไรก็ตามกังวลตามให้วิตกอะไรต่างๆหรือไม่แน่ใจอะไรต่างๆนะครับชาวราศีกุม ท่านให้สร้างพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเข้ามานะครับท่านก็จะกลับเคลื่อนในสถานการณ์ต่างๆไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีอย่าง เรียกว่าดีกว่าเดิมในหลายๆหลายๆเท่านะครับที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้สู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้รับชัยชนะในทุกๆสภาวะนะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามากลุ่มเครือสร้างความวิตกกังวลหรือพวกที่จะเข้ามาในลักษณะมิจฉาชีพอะไรก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถป้องกันได้ในทางที่ดีนะครับแม้จะไกลมาในลักษณะที่ไม่น่าไว้วางใจโดยเฉพาะในต่างถิ่นแดนไกลนะครับที่เข้ามาแต่พลังความสดชื่นแจ่มใสของท่านจะทำให้ท่านมีความ คิดความอ่าน ที่มีหลากหลายไอเดียหลากหลายความคิดที่ดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถ ป้องกันอะไรที่จะมาส่งผลกระทบในทางลบและก็สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามจะเข้ามาเป็นปัญหาเป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่ยังวกๆเวียนๆให้กับชาวราศีกุมต้องรับผิดชอบต้องแก้ไขนะครับแต่ก็สามารถรับมือได้ในทิศทางที่ดีนะครับรู้เส้นทางนี้ตีไล่รู้วิธีการสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันนะครับว่าไอ้เกิดมา ไอ้ปัญหานั้น ถ้ามีโอกาสไม่เกิดขึ้นก็เป็นการดีหรือถ้าจะไม่สามารถกำจัดได้นะครับให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปก็สร้างโอกาสให้กลับมาสร้างปัญหาน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เมื่อเกิดแล้วก็สามารถที่จะคลี่คลายให้เกิดความสำเร็จออกจากปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เดินหน้าเติบโตต่อไปด้วยชัยชนะนะครับแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเก้าเหรียญในเรือนของลาภะนะครับที่ความสำเร็จหลากหลายของชาวราศีกุมนะครับที่จะส่งผลเม็ดเงินผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์เส้นทางของความร่ำรวยนะครับก็จะทำให้ช่วงนี้ท่านกอบโกยผลประโยชน์เข้ามามากมายเส้นทางของความเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีนะครับความร่ำรวยรุ่งเรืองด้วยงานของท่านนั้นมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแปดไม้เท้านะครับ จะมีการขยายอาณาเขตขยายความเติบโตโดยเฉพาะในทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่ได้รับความนิยมชมชอบชื่นชอบสนับสนุนให้มีการพัฒนาเติบโต อย่างรวดเร็วและก็สามารถดึงดูดเงินที่ล่องลอยอยู่ในอากาศมากมายนะครับเรียกว่าตั้งแปดทิศนะครับที่ล่องลอยอยู่ในอากาศนั้นจากราศีกุมก็สามารถที่จะ กวักเรียกกอบโกยเข้ามาเติมเต็มให้กับตัวเองได้รับผลประโยชน์นั้นด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เส้นทางของความร่ำรวยมั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐีนะครับให้กับชาวราศีกุมกับการบริหารในบทสรุปนะครับราชินีถือเหรียญนะครับท่านจะเป็นนักบริหารที่ยอดเยี่ยมที่จัดการในสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดผลประโยชน์เข้ามาทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวด้วยความมั่นคงที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีวันสิ้นสุดนะครับกับการได้รับผลประโยชน์ในความสำเร็จนี้นะครับในศักยภาพของท่านที่มี คุณภาพมีประสิทธิภาพในการบริหารในการจัดการแล้วก็ด้วยความขยันและก็ด้วยพลังแห่งความสดใสเบิกบานนะครับที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ ช่วงนี้การเงินของ ชาวราศีกุมภ์นะครับได้รับชัยชนะกับการบริหารการจัดการก็เข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับในหลากหลายเส้นทางคนที่ว่างงานอยู่ที่ไม่เคยมีรายได้นะครับก็มีโอกาสมีงานทำใครที่ออเดอร์น้อยก่อนหน้านี้นะครับ การผลิตการให้บริการอะไรต่างๆนะครับก็จะมีผู้มาสั่งสินค้าเพิ่มมากขึ้นก็ต้องเร่งในเรื่องของการผลิตการให้บริการก็จะมีการขยับขยายเวลาอะไรออกไปเพื่อให้ ผู้ที่มาใช้บริการได้ใช้ครบถ้วนทันตามเวลาอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้ท่านนั้นสร้างความสดชื่นแจ่มใสในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามาสร้างความรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขนะครับเส้นทางของความร่ำรวยเส้นทางของความเป็นเศรษฐีเข้ามาเติมเต็มอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเจ้านั้นนะครับชาวราศีกุมภ์ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยในสถานการณ์ของการใช้จ่ายเงินนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมภ์จึงอาจจะต้อง ควบคุมสภาวะทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยนะครับเงินที่เข้ามาหลากหลายมากมายแล้วท่านอาจจะต้องใช้ความเป็นสุขุมความเป็นสันโดษด้วยความเป็น The Hermit นะครับเพื่อที่จะควบคุมสภาวะทางการเงินของท่านให้มี ความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้นนะครับเรียกว่าถ้าที่ผ่านๆมาบางทีนั้นท่านเป็นผู้อยากได้โน่นอยากได้นี่อยากจ่ายนั่นจ่ายนี่แบบง่ายๆนะครับที่เห็นอะไรก็ตกตาตกใจไปหมดนะครับแล้วก็จับจ่ายไปง่ายๆด้วยความเป็น The Fool นะครับความเพลิดเพลินไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังนะครับอันนี้ก็ต้อง ตรงกันข้ามนะครับที่ต้องเป็น The Hermit นะครับเพื่อที่จะ save เงินของท่านให้มีความปลอดภัยการจะใช้จะจ่ายอะไรต่างๆนะครับก็จะคำนึงถึงความปลอดภัยเพราะบางทีภาระนะครับรับผิดชอบในครอบครัวเรือนนั้นท่านยังมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลพ่อแม่ญาติผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับหรือบางคนก็ต้องอุปถัมภ์ค้ำชูที่เป็นพี่หรือน้องอะไรต่างๆนะครับที่ในครอบครัวที่จะต้องดูแลในภาระจ่ายจ่ายต่างๆท่านอาจจะเป็นผู้หนึ่งผู้เดียวนะครับที่อาจจะดูแลในภาระนั้นจึงอาจจะต้องรับผิดชอบมากมายจึงต้องควบคุมทางการเงินของท่านนะครับอะไรที่ ประหยัดได้จึงอาจจะต้องประหยัดนะครับใช้ในสิ่งที่จำเป็นจริงๆจึงอาจจะทำให้ท่านนั้นต้องควบคุมสภาวะการเงินพิจารณาอย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่ทำให้จ่ายไปแล้วสิ้นเปลืองไม่เกิดผลประโยชน์ก็จะมีการตัดจบลงไปนะครับแล้วก็ดูแล หรือบางท่านอาจจะมีการตั้งเป้าหมายนะครับที่นอกเหนือจาก ในการจับจ่ายใช้สอยการดูแลคนในครอบครัวแล้วหรือการการใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตของตัวเองแล้วอาจจะมีการตั้งเป้าหมายนะครับบางคนก็จะมี ตั้งเป้าหมายที่ร่วมกับคู่รักคู่ครองนะครับหรือใครที่คบกันอยู่ก็มีโอกาสในการวางแผนนะครับในการที่จะระดมเงินเข้ามาให้มีความสมดุลให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นให้เหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นเพื่อยกฐานะในเส้นทางการเงินให้สู่เส้นทางของความมั่งมีสีสุขร่ำรวยเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตกับ คู่กับคนรักอะไรก็ตามแต่นะครับหรือใครที่ใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วอาจจะมีเป้าหมายนะครับในการที่ขยับขยายในการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับอาจจะต้องการอยากจะซื้อบ้านซื้อที่นะครับอยากจะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีบ้านหรือมีแล้วก็จะมีการต้องการที่จะสร้างบ้านให้ใหญ่โตกว่าเดิมหรือจะจับจ่ายใช้สอยในการซื้อที่อะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับหรือบางคนที่ยังไม่มีรถนะครับก็จะตั้งเป้าหมายร่วมกับคู่รักในการที่จะ ซื้อรถมาใช้ เป็นส่วนตัวบ้างอะไรบ้างหรือที่มีรถอยู่แล้วก็อาจจะมีการตั้งเป้าหมายเปลี่ยนรถใหม่ที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพดีกว่าเดิมจึงอาจจะตั้งเป้าหมายในเรื่องของการเก็บออมรอมริบให้มีมากยิ่งขึ้นกับการที่จะใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนั้นนะครับจึงอาจจะมีการตั้งเป้าหมายนะครับเพื่อที่จะดึงดูดเงินเข้ามาให้มากมายยิ่งขึ้นโดยการทุ่มเทด้วยการพัฒนาในเรื่องของผลงานที่จะมีคุณภาพให้มี ผลคุณค่าทางการเงินมากยิ่งขึ้นและก็การใช้จ่ายก็ระมัดระวัง ให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นและก็ระมัดระวังในช่วง นี้นะครับโดยเฉพาะจากบุคคลทางถิ่นต่างแดนไกลนะครับหรือทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยเพราะอาจจะเจอกับกลุ่มที่ไม่ประสงค์ดีนะครับหรือพูดพูดง่ายๆก็คือมิจฉาชีพนั่นเองนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์นะครับทางการสื่อสารทางโลกออนไลน์หรือได้พบเดินทางมาพบมาเจอกันตัวเป็นๆก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะบางทีนั้นอาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์เพื่อหวังผลประโยชน์ ในทรัพย์สินเงินทองของท่านได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้คำนึงอยู่เสมอในการที่จะทำธุรกรรมทางการเงินนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับชาวราศีกุมความรักความสัมพันธ์ ของคนโสดนะครับ บางคนก็อยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะครับแต่บางทีก็ยังเดินทางยังไม่พบไม่เจอความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับที่จะพยายามหาความรักก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าจะได้พบรักดีๆเข้ามาผูกสมัครรักสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นหรือบางคนไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็อยู่กับการใช้เวลาในเรื่องของ การที่จะ เอ่อ อยู่กับความสุขของตัวเองก็แบบไม่มีรักก็มีสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีรักกับตัวเองนะครับก็มีความสุขหรือบางคนก็มีความพึงพอใจในความเป็นสันโดษนะครับไม่ก็อยากจะพบปะผู้คนสักเท่าไหร่ความรักความสัมพันธ์ก็เลยยังไม่เกิดและก็ไม่ถึงเวลาของการที่จะพบรักนั่นเองหรือเอาเวลาไปการทุ่มเทพัฒนาในเรื่องการงานการเงินให้มีความเติบโตนะครับหรือบางคนก็เรียกว่า อยากจะผจญภัยไปตามลำพังเรื่อยๆนะครับไม่อยากจะมีห่วงอะไรเข้ามาผูกมัดให้มีความกังวลในความรักความสัมพันธ์นะครับหรือบางคนนั้นก็อย่า อาจจะมีความหวาดระแวงนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้จึงอาจจะไม่แน่ใจในสถานการณ์ต่างๆจึงขออยู่แบบโสดๆต่อไปจะดีกว่าดีกว่าหาความรักมาให้เป็นห่วงผูกคอนั่นเองนะครับจึงต้องโสดต่อไปนะครับส่วนถ้าใครเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงนี้นะครับก็จะมีสถานการณ์ที่อาจจะมีการเดินทางนะครับเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่อาจจะเกี่ยวกับการงานอะไรของท่านนะครับไปต่างถิ่นต่างแดน ที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์เข้ามาผูกพันได้ด้วยเช่นกันนะครับที่จะพบกันแต่ก็ดูดีๆด้วยนะครับซึ่งบางทีนั้นก็จะเป็นรักที่เพียงพัดเข้ามาด้วยเหมือนสายลมพัดเข้ามาเพียงวูบเดียวนะครับแล้วก็ทำให้เป็นรักที่จางหายไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับมีความกระตือรือร้นใส่ใจนะครับที่มองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับเติมเต็มอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆนะครับสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน บางคู่ก็ แม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการดูแลแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงและก็เดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับอย่างมีชีวิตชีวาด้วยความสดชื่นแจ่มใสในทิศทางที่ดีบางคู่ก็จะมีช่วงของการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับในต้นในช่วงนี้นะครับบางทีก็เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยการจัดทริปจัดตัวขึ้นเองด้วยของตนเองนะครับหรือบางคู่นะครับก็อาจจะอย่างที่กล่าวมานะครับอาจจะในเรื่องของเส้นสายการงานนะครับอาจจะเป็นฝ่ายคู่รักก็ได้ของชาวราศีกุมหรืออาจจะเป็นชาวราศีกุมเองก็ได้นะครับที่อาจจะมีการเดินทางไปอบรมสัมมนาในเชิงวิชาการแล้วก็มีผสมกับการท่องเที่ยวผนวกเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็สามารถพาคู่รักครอบครัวเข้าไปร่วมใน อบรมสัมมนานั้นได้ด้วยก็เป็นเรียกว่าได้รับโอกาสดีๆก็มา ให้สร้างความผูกพันผูกสมัครให้มีความมั่นคงแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับที่ทำให้มีความหวาดระแวงกังวลอะไรต่างๆโดยเฉพาะคนที่คบกันอยู่นะครับบางทีก็อยู่ในต่างถิ่นแดนไกลนะครับที่บางทีในความไม่ชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ ที่อาจจะทำให้มีความหวาดระแวงหรือไม่แน่ใจในสภาวะต่างๆนั้นก็สามารถที่จะปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงให้มีความสดใสในทิศทางที่ดีนะครับรู้จักข่มใจคิดในแง่บวกนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีการพัฒนาเติบโตนะครับแทนที่จะไปในผลทางลบนะครับก็จะผล ทางบวกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตต่อเนื่องอย่างมั่นคงอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขมีความอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ